สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ จะไปไหนครับพี่ฟิล์ม
สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวค่ะ
จะไปไหนครับโอ้ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนกันครับวันนี้
เขาใหญ่ค่ะ
โอ้จะไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ โอ้โหโหโหโอ้ มาจากไหนนะ โอ้ ดูครับ สุพรรษา
อะไรสา
อยากไปด้วยเหรอ
อย่าถูรถเด้อ
โอ้ดูครับ พี่ฟิล์มจะไปไหน รู้นะครับนี่รู้ จะไปกับพี่ฟิล์มด้วยเหรอสา โอ้อยากไปโอ้อยากไปอยากไปสาบอกอยากไปนะครับ ไปด้วยพี่ฟิล์มหนูอยากไปอ่ะ นี่ครับ ดูครับนะ นี่ครับ ก็ ผมไม่จะพา พี่ฟิล์มกับฟูจินะครับไปเที่ยวนะครับก่อนจะเปิดเทอมนะครับหลังจากที่ ปิดเทอมก็ช่วยงาน คุณพ่อได้เยอะเลยนะครับ คุณพ่อก็เลยจะพาไปเที่ยวพักผ่อนสักหน่อยนะครับ ดูโอ้ยยิ้มอะไรอ่ะอมยิ้มอะไร ดีใจครับดีใจ โอ้ พี่ฟิล์มหนูอยากไปด้วยอ่ะ สุพรรษาบอก ดูครับ ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มละสายตาเลยนะครับ
สามานี่มา
อะไรดมอะไรนะ โอ้พี่ฟิล์มจะไปแล้วนู่น โอ้ ครับ โอ้ นี่ก็ฟูจินะครับ โอ้ดูกอดไว้ครับกอดไว้ ไหนออนพี่ฟิล์มยังออนยัง ออนยัง สงสัยนะครับนี่สงสัย จะพากันไปไหนเนี่ย
เป็นไรงอนอีกแล้วเหรอ อยากไปเที่ยวด้วยบอ
ให้พี่ฟิล์ม
มามามา
เดี๋ยวปิดรถก่อน
มาเดินออกมาทางนี้ฟิล์มทางนี้ทางนี้ โดนรถโดนรถ
อาปาก
ดูครับ กินไหม
สวัสดีครับ
รู้นะครับนี่ <laughs> รู้ว่าพี่ฟิล์มจะไปเที่ยวนะครับไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะครับ
กินอะไรไม่ลงเลยเหรอ
กินไม่ลง
กินอะไรไม่ลง
พี่ฟิล์มไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็มา ดูครับ
ส่งครับมาส่ง
กินไม่ลงที่ไหน <laughs> ยัดเอายัดเอาเลย <laughs> ดูครับ อยากไปด้วยนะครับนี่ดูครับ
ดูอาการ เหงาเหงาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรีบมาลูกเดี๋ยวรีบมา
พี่ฟิล์มไปเที่ยวเฉยเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็กลับมา ดูครับ อย่าพาไปนานนะคุณพ่อสุพรรษาบอกครับ
ไม่นานหรอกลูกไม่นานไม่นาน
ดูครับ
เอาอะไรเอาอะไร
ก็ จะเดินทาง ไปนะครับก็พาสุพรรษานะครับมา
อ้าวคุณแม่ไปไหนนี่
ส่งก่อนนะครับ
ยังไม่เสร็จเหรอห้องน้ำบอก
สามากินกล้วยเร็ว
งอนครับงอน
งอนงอน
งอน
รู้เลยว่างอนนะเนี่ย
ดูครับ
สามากินกล้วยมา
อาการออกเลยนะครับนี่สุพรรษา ถ้าพี่ฟิล์มจะไปไหนนี่
สาเอ้ย
รู้สึก แบบไม่ค่อยอยากให้ไปนะครับ
อ่ะ
งอนน่าดูเลย
อ่ะกินเร็ว
ดูครับพี่ฟิล์มป้อนกล้วยก็ไม่กินนะครับนี่ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่นะครับ
ให้สองตัวแล้วปะ อะไรลูก
อันนี้ไปบอกคุณพ่ออย่าพาไปนานนะพ่อหนูคิดถึงพี่ฟิล์ม
จ้าจ้าจ้าพ่อพาไปนานหรอกลูกมาพ่อจุ๊บไปเลยมะ
ดูครับดูสายตานี่รู้เลยนะครับ คือจังไอ้ยามเลย
ฮะ
คือจังไอ้ยามไม่ว่า
ลิงอ๋อ ได้
อ๋อ ดูครับกินกล้วยก่อน
ไม่ต้องร้องหรอกอุ้ยเนาะร้องไห้ทำไม
<laughs> กลัวพี่ฟิล์มจะไปนานนะครับ แน่แน่แน่มานี่มานี่มานี่นี่จ๋า
มานี่มานี่มา
ร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้อง
ดูนะครับนี่อาการแปลกจากทุกวันนะครับถ้าทุกวันนี่ออกมานี่
เขาไปเที่ยวเฉย
อ้อยนี่อยู่อย่างนี้นี่ดึงกินแล้วนะครับ วันนี้รู้สึกว่าพี่ฟิล์ม จะไปเที่ยวบอกว่าพี่ฟิล์มจะไปเที่ยวนี่ไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยนะครับ
งอนเดินหนีเลย
งอนครับ
อย่าลูกนะ
อ๋อ ให้พี่ฟิล์มไปเที่ยวหน่อยพี่ฟิล์มทำงานเหนื่อย งานนะ
โอ้งอนมากเลยนะเนี่ย
โอ้ดูครับไม่สนใจใครเลยนะครับนี่
งอนเหมือนเดินหนีพี่
ก็งอนแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยอยู่นะครับ ดูครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ร้องไห้ทำไม
ดูครับ
เช็ดน้ำตาให้หน่อยโอ้ยร้องไห้ทำไม
โอ้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเราไม่ต้องร้อง คิดไปเที่ยวเฉย
ฟิล์มไม่ได้ไปไหนสักหน่อย
เนาะคนเก่งคนดี ร้องทำไม น้ำตาไหลทำไมเนี่ยโอ้
โอ้ดูครับ น้องดูเงาๆเลยนะครับรู้ว่าพี่ฟิล์มจะไปเที่ยวนี่
ไม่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 ร้องไห้
ดูอ้อนกันครับดูอ้อน
ไปวันเดียวเองเดี๋ยวกลับแล้ว
โอ้ไปจับหัวพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์ม ก็ผมมันนี้หมดเลย โอ้
ดูแรงดูแรง
ดูครับ
บอกว่าร้องไห้ทำไมดูแรง
อันนี้เขา ถ้าเขาพูดได้ก็ว่าอย่าไปนานนะพี่ฟิล์ม รีบกลับมานะ
บอกน้องว่าบอกน้องว่าจะ
เดี๋ยวจะรีบมา
ซื้อของอะไรมาฝากบอกน้องเร็ว
เดี๋ยวซื้อ
ด
อะไรอร่อยมาให้กิน
ูอ้อนครับ ดูครับ อ้อนก่อนครับ
ไม่ต้องร้องไห้หรอกโอ้ยเนาะมามามา พ่อจะพาไปนานทำไม
โอ้
เฮ้ย
เนี่ย
ดูเขาไม่มีกระจิตใจอะไรเลย
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะมาส่งพี่ฟิล์มเฉยๆเนาะ
จะกอด
อืม
ไว้อย่างเดียวเลยนะครับ อ๋อดูครับ
ไม่ต้องร้องฟิล์มตัวใหญ่ขึ้นรถไม่ได้
หัดขึ้นรถเก่งๆจะได้ไปเที่ยวกับพี่ฟิล์มวันหลังนะ
ร้องไห้ทำไมพี่ฟิล์มร้องตามนั่นน่ะ ไม่ได้ไป <laughs> ที่ไหนไปเฉย
นี่นี่นี่มานี่มานี่นี่พี่ฟิล์มไปแล้วเด้อขึ้นรถแล้วพี่ฟิล์มขึ้นรถแล้ว
สามานี่มา
อ้าว
ปะ
ดูครับ โอ้ โอ้ได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้ว สุพรรษานี้เลยครับ ดูครับ ไม่เหมือนทุกวันนะครับถ้าทุกวันออกมานี่จะเล่น แล้วนะครับ วันนี้น้องรู้สึกแบบ หงอยๆนะครับวันนี้ ก็ให้พี่ฟิล์มไปเที่ยวน้อย พี่ฟิล์มจะเปิดเทอมแล้ว ดูครับไม่สนใจเลยนะครับนี่ อ๋อ นี่ครับ
ปะ
ครับ
เดี๋ยว ไปส่งน้อง
ไป
น้องมาส่งแล้วพาน้องไปที่หลักปะ
ก็วันนี้พาน้องสุพรรษานะครับมาส่งพี่ฟิล์มก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวนะครับ ก็พี่ฟิล์มใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับคุณพ่อก็พาไป จะพาไป
เอาลูก เดี๋ยวให้กิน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 
พักผ่อนก่อนนะครับเที่ยวพักผ่อนนะครับ ไม่เอานู่นพี่ฟิล์มไปแล้วนู่น
สามานี่สามาแล้ว
ไป
เดี๋ยว
ก็หลังจากที่พี่ฟิล์มกับพี่ฟูจิก็ช่วงปิดเทอมได้ช่วยงานคุณพ่อเยอะนะครับคุณพ่อก็เลยจะ พาไปเที่ยวพักผ่อน สัก2 วันนะครับ ไม่ได้ไปนานนะครับ นี่รางวัลคนเก่งคุณพ่อเอาอ้อยมาให้นะครับ
อ่า
ดูครับ สายตานี้อ้อนมากเลยนะครับ
จ้า
ไม่ต้องหมุนแรงหรอก
แน่นพุทแน่นพุทแน่นพุท
ไหนฟิล์มบอกน้องก่อนละไปเที่ยว
เดี๋ยวจะรีบมาเด้อ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มซื้อของมาฝาก
จุ๊บด้วยวะจุ๊บด้วย น้องสาวคนสวยน้องสาวตัวใหญ่
ดูครับ <laughs> กินเก่งนะครับ
หายงอนแล้วหายงอนแล้วหายรู้แล้วรู้แล้ววันสารู้แล้ว แต่จะซัดเล่นแน่น้องตัดพูดโบ
ใส่ล็อกสองนะ
นี่ล็อกสองเอง
ล็อกสองนี่อยู่
มันก็ไม่ว่าจริงแน่
นี่ครับ เดี๋ยวกลับมาพี่ฟิล์มก็จะมีของฝากมาให้สุพรรษานะครับ ดูครับอ้อนกันก่อนกอดพี่ฟิล์มก่อนเร็ว ดูครับ <laughs> น่ารักมากเลย เอาครับพี่ฟิล์ม
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ <laughs> ดูครับ <laughs> หงอยเลยเจ้าตัวแสบของเราครับ